ไปไหนอีกเนี่ยพี่โอ้โห
วิวดีจริงๆเลย
เฮ้ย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 ติดเสาไฟนะเฮ้ย
เอ้ย ต่อไปต่อไปต่อไป
ระวังเสาไฟนะผมไม่อยากติดนะ
พี่เอาไอ้หมีปล่อยไหนไพ่
เวลาอัดมันแหลกๆหน่อยๆเนี่ยพี่
อัดอยู่เหรอ
ไปไหนดีครับไปไหนดีครับ
ใช่พี่อัดอยู่ดิ
ไปไหนดีครับ
อาจจะเดินแบบนี้ไปจนถึง small view เลยป่ะครับเนี่ย
ไปซักแม็กไหมเฮ้ย
โอ้โห
หนวกหูซักแม็กไหม
เดี๋ยวผมว่าตบคนอยู่ข้างล่างเนี่ย
มาหนึ่งสองสาม
ยิงก็ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 
พอเถิด
เออ
คนละแม็กพอ
ไป
คน
ขี้เกียจ
โอ้โห
ละแม็ก
เอาตัวเข้ามาเติม
เมฆเมฆขึ้นเขาเลยไปไปดักเกิด
พลังมาก
ไปดักเกิด
ขึ้นเขาไม่ได้เกิด
เออโดดไปนิดโดดไปนิดเดี๋ยวหัวผมโผล่ก่อนเลยเนี่ย
ดักเกิดเนี่ยนะ
ขึ้นเขาไม่ได้เกิดเลยครับ
เอานี้หัวผมโผล่ก่อนเลยเนี่ย
เออขึ้นเขาดักเกิดกันขึ้นเขาดักเกิด
ดักเกิดมันเป็นศิลปะครับ แคนดังๆเขาทำกันเยอะ
<laughs>
แบบไม่อยากเอ่ยนามครับ ตัดไม่ได้
ปึ๊บ
เอ้ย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 ใช้ได้ใช้ได้
ไม่ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดโดดไม่ค่อยขึ้นเลยครับ
ไปต่อ
หนัก
มันบั๊กอะพี่ผมคลิกขวาไม่ได้มันบั๊กอะ
ไปต่อ
มันหนักอะพี่
อ้าวทำไมคิดไม่ได้
มันคลิกปุ๊บมันจะเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ผมงง
เออพี่พี่ผมผมก็คิดขวางไม่ได้
เออเป็นกันหมดแน่เลย
เฮ้ยแต่พี่ยังได้นะ
อ้าวพี่คิดได้นะ
เออไม่คิดมันมันเหมือนจะคลิกไม่ได้แต่พอกดค้างมันก็ปึ๊บ
เออตัวพี่ยังได้นะ
เออได้แล้วพี่ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วได้แล้วพี่
มาครับสิบฝั่งกันหนักเกินครับ
มันกดค้างวะ
ไป
กดค้าง
เห็นไหมครับ
วิ่งไปดิวิ่งหน่อยดิ
แต่ตามไม่น่าหมด
เดี๋ยวโอ้ยได้สาระจริงเว้ยเดี๋ยวทุกคนอยู่ข้างล่างทีละคนเลย
เฮ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนฐานเปลี่ยนเปลี่ยนฐานเปลี่ยนฐาน
เปลี่ยนฐานได้
เปลี่ยนก็ได้
stamina หมด
ไงเราจะมาฐานตอนไหน <laughs> ไปเดี๋ยวดิโอ้โห
ไป
เดินไปเดินไป
ช้าจริงเว้ย
เข้าต้นไม้เข้าต้นไม้เข้าต้นไม้
เดินไป
โอ้บักต้นไม้ด้วยเฮ้ยอย่าเดี๋ยวก็โดนแบนบักต้นไม้
เข้าได้เหรอเข้าไม่ได้
<laughs> บักทั้งแคน
ปุ้ง ปุ้ง
ต่อตัวนี้โดนแบน
ไปครับไปครับต้นไม้ต้นนี้ที่รู้ได้จำได้ครับวิ่งชนแล้ว
โอ้วิ่งบน
อัดมา
ใช่ต้นนี้เหรอต้นข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
ต้นนี้ต้นนี้เป้าหมายมีไว้พุ่ง
เอาต้นนี้ติด
ต้นข้างหน้า
ชน
ต้นนี้ติดต้นนี้ติด
ต้นข้างหน้า ต้นข้างหน้าเนี่ยเลี้ยวขวาเนี่ย
fail fail ต้นนี้ติดครับ
เฮ้ยไม่ติดไม่ใช่เหรอเออใช่ต้นนี้ไม่ติด
ติดครับ
ต้นเนี้ยทะลุ
ไป
โอ้โหดูดูท่า
ต้นนี้ครับ
ต้นไม้กับเป็น
เป้าหมายมีไว้ยิง
ดูท่าคนข้างล่างเราจะไม่ไหว
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ผ่านร้ายเยอะ
ต้นมา
สปอนเซอร์ไหม
เอ้
นี่
เออ
ย
โดนแบนทั้งแคน
โดนเสือโดนแขน ไปต่อไปต่อไปดักเกิดแล้ว
ถ้าผมนอนมันจะเป็นอะไรป่ะพี่ มันจะไปด้วยป่ะ
เป็นเป็นครับอย่านอนเลยครับ
อยากรู้ปะล่ะ
ไม่เอา
ให้เมฆอยู่เฉยๆกันดิ
ไม่เอาไม่เอา
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเออโดดโดดโดด
ไม่เห็นมีไม่เห็นมีดักเกิดไม่เห็นมีคนเกิดเลยว่ะพี่
แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนจะคลิกขวาไม่ได้
เนี่ยคลิกขวาไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่
ลองดักเกิดเป็นคนที่เพื่อความเป็นเป็น
ไม่ตอนตอนไต่เขาอ่ะมันจะไม่ได้
ดักเกิดแล้วยิงแบบกลเลยนะแบบหมั่นไส้อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะมันเกิดปุ๊บกดค้างเลยนะพี่เอาแบบให้อยาก
กดค้างกันทุกคนเลยนะ
โอ้ย
เนี่ยพี่นั่งได้แล้วเนี่ย
ขี้เกียจเอาตาแหลกมาเติม
นั่งหน่อยนั่งหน่อย
ดักเกิดนี่มันพลังตรงไหนวะ
กดกดกดนั่งได้บ้างปะ
ผมนั่งได้ผมนั่งได้
ดังได้ดังได้ครับนี่กระทุ้งกระทุ้งกระทุ้ง
ต้อง
เอาตกไปคนนึงใครกดนอนโง่ปะเนี่ย
อ้าวล่วง <laughs> ล่วง
กดนอนเลย
เอาเฮ้ย
เฮ้ยจะเบิดเฮ้ยไต่เป็นกายกรรม
เฮ้ย
เอาเอาเอา
ผมลงละ
ไตดิไตดิ
เฮ้ยมามาไต่มาไต่คนมี stamina ไต่วิ่งวิ่งเลย
นอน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 หน่อยตูนซี่นั่งหน่อยตูนซี่
ไม่เห็นมีเด็กเกิดเลยเว้ย
ย่อตัวย่อตัว
ดักเลย
มาเจดี้อยู่ข้างบน
ดาร์กเลดี้ชื่อนี้คุ้นๆ
ทำไงอะพี่
แล้วนึง
นี่เป็นการดักเกิดแบบถูกวิธีนะครับ
ทีละคนที่
<laughs>
ไปอยู่หัวคิมแล้ว
ผมไม่เอาเอาใครโยนผมเนี่ย
นั่งหน่อยคิมกดนั่งหน่อยคิมกดนั่ง
อะไรวะ
อ้าวทำไมร่วงหมดเลย
คิมกดนั่งเออแป๊บนึงคิดมอนกดนั่งหน่อย
พอแล้วเนี่ยแหละเกาะเป็นกลุ่มๆอย่างนี้แหละเวลายิงจะได้ยิงโดนกันเอง
คิดมอนกดนั่งก่อนเร็วเร็ว
ผมไม่มีคนมาเลยพี่
กดนั่งหน่อย
ทำไมเวลาเราเข้านี่เรา
เขากลัว
คิดมอน
โดนจัง
เราไง
กดนั่ง
เวลาเราเข้านี่เราโดนจัง พอเราจะมาดักมั่งไม่มีคนเลย
คิดมอนกดนั่งเฮ้ย
เมฆนั่งเอ๊ะเดี๋ยวเมฆพี่นั่งให้พี่นั่งให้พี่นั่งให้โดดโดดโดด
เดี๋ยวผมก็ทุบซะเลย
อ้าวล่วง
ไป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 
พี่ลงเหอะปวดหัว
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอาคุณจะลงไปไหนอะไม่ต้องขึ้นสูงสุดก็ได้เหยียบสักคนหนึ่งอะเออนั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยนะ
เออไปเอ้ยจะเบิด
เฮ้ยเอา อะไรเนี่ยผมไม่อยู่กับดักเลย
จะรีบวิ่งทำไมเฮ้ยมาเหยียบมาเหยียบพี่เออเอา
เอ้ยอย่าเพิ่งมาติดกันหน่อยไปติดกันหน่อยดิติดกันหน่อยดิคิมคิมกับพี่
เนี่ยพี่มันเป็นสูตร
หยุดนะหยุดนะหยุดนะเฮ้ยมามาใกล้ๆหน่อย
เออโดดขึ้นมาโดดขึ้นมาเอ้ยอย่าโดดดิอย่า
เฮ้ยเอาใครอยู่ข้างล่างวิ่งเลยใครอยู่ข้างล่างวิ่งเลย
อะไรวะเนี่ยแล้วผมจะยิงโดนเพื่อนตัวเองดิเอ้ยอย่างเงี้ย
นั่งนี่เลย นี่ไงสองอันติดกัน
ซีโร่มาสเตอร์
พี่พาไปตกเขาเอา
เอ้ย
ตกเขา
เอ้ย
มีเด็กเกิดแล้วพี่หลบดิผมจะยิงหลบดิไอ้จิ๋ว
ที่แน่ตายนะ
เอ้ยเด็กเกิดเด็กเกิดเด็กเกิด
หลบ
โอ้โห โคตรโชคร้ายเลย
โอ้โหตายจมกองกระสุน
โอ้ยโหดเลยไหม
มันตายแล้วพี่มันตายแล้วพี่
พอพอพอ
ทำไมมันโหดร้ายกันจังวะ
กะเอาแบบตายสามชั่วโมงเกิดเลยว่าแต่
เอ้ยขอโดนหน่อยขอโดนนะ
ตายแล้วพี่พี่ตายนะ
รักษาไม่หายเลย
ขอโดนหน่อยดิ
คุณ สงสัยต้องหาไม้ที่ตั้งสูงใหม่แล้วแหละ
เฮ้ยรอด้วยเอ้ยเดี๋ยวเพิ่งไปรอด้วย วิ
เมื่อกี้ยิงไปร้อยนัดอะ
พี่ผมไม่มีลูกเหลือ
เออ เออ เอ้ยเอ้ยย่อเอ้ยคนที่สองอะย่อตัวหน่อยตุนมอมหน่อยเออ
เอ้ย หมอบกันหน่อย
อยู่เฉยๆก่อน โอ้ยมันติดของข้างบน
พี่พี่กดกดยังไงลูกศูนย์ถึงออ auto เอ้ยลูกกระสุนถึง auto
กดตัว X กดตัว
ออโต้ยังไงอะ
X
ไอ้บางปืนมันบางบางปืนอะโตไม่ได้ไหม
นี่อัพนี่
ไม่ได้พี่เอ็มสี่ซีมิกอะ
ถ่ายอยู่เนี่ยมาถามอะไรกันถามเป็นเด็กเชียว
มันกด auto ไม่ได้
เอ็ม ซี ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า semi มันจะยิง auto ได้ไงแล้ววะ
มัน auto ไม่ได้
อ่ามันยิง
ไอ้
auto ไม่ได้เหรอ
เออ
เอาลงเฟซบุ๊กเลยหมีเอาลงเฟซบุ๊กเลย
เท่านี้พอ พูดอะไรทิ้งท้ายหน่อยพูดอะไรทิ้งท้ายหน่อย
ต้องบีบไฟก่อนใช่ไหม
โนราดนะครับ ZEMY เจอได้
เออ
มาเลยทุกเซิร์ฟทุกเซิร์ฟ
ชื่อ clan อะไรนะ C E
Zeromystery
M Y
และเป็นวายครับ
Z E M Y
เออ
อาเดฟเป็นหัวหน้าครับเคลียร์กันเอง
เอ้ย ไปแล้วนะบ๊ายบายครับ
ไปครับ